ไปพักที่หลวงพระบางหนึ่งคืนว่าเหมือนดูไฟดิมีไฟอยู่จุดเดียวเนี่ย ทางด่วน เอาเงินมาดิเอาเงินมาสามร้อยเงินบาทบอกเลยเนี่ยหนึ่งแสนแล้วเนี่ย
แล้วก็โทรศัพท์
เออไป ไม่มีใคร มีอีกไหม
มีแต่เงินบาท
ใครมีเงินกีบไว้เป็นที่ระลึกตัวไหนล้วงออกมาดู เงินกีบเป็นที่ระลึกอ่ะหลวงพี่พงษ์
ไม่มีอะไร
ไม่มีเลย
ไม่มีใครเก็บไว้ที่ที่ระลึกเลยเหรอ
สองสองร้อยจ้ะ
เอาสองร้อยไหนละเงินสองร้อยอยู่ไหนเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนค่าขาเงินทอนกันเด้อ
ที่มือ
ฮะ
ค่าขาเงินทอนทอน ค่าเอาเงินทอน
เออเอา เมื่อกี้เงินเก็บอยู่นู้นนะ
แสนห้า
เออแสนห้าเนอะ ของพ่อนะ สังหรณ์ใจอยู่แล้วมันจะไม่ผ่านเงินบาท เมื่อกี้แสนห้าอ๋ออ๋อสองร้อยเนี่ยคือต่างหากเนาะเออไป
หมายเขารับส่วนตัวไปช่วยใช่ไหม
แสน ไม่ไม่
เงินบาทนะฮะ
ไม่ไม่เขา ทางนี้เขาเอาอยู่เขาโทรคุยกันแล้ว
อ๋อ เอ่อรับได้อยู่
ครับได้เดี๋ยวก็คงมีคนมาจัดการเองอ่ะในส่วนที่แลกเปลี่ยนเออ
แลก แลกเอง
เดินทางสู่เวียงจันทร์ อันนี้คืออุปสรรคการใช้เงินในลาว ไปอยู่หลวงพระบางนี่ใช้เงินหยวน ได้บางจุดใช่ไหม
ครับ
บางจุดก็ไม่ได้นะ ใช่ไหม
ครับ
รับลูกกันหน่อยก็ได้คุยกันเนี่ย วันนี้ก็ยังอยู่เท่าเดิม เมื่อเช้าโยมวิชาก็ตื่นมา เมื่อคืนเออเมื่อวานนี้เดินทางมาก็บอกว่าเอ๊ะเราจะไปยังไงต่อเนี่ย เดินทางก็ล้าพอสมควรเพราะว่าทางไม่ค่อยดีกัน ไป ที่ภูเก้าหลักนะไปฉันเพลนะออกมาเช้าเราฉันเช้าที่ไหนเมื่อวานเนี่ย โอ้ฉันเช้าที่ที่เล่าไปวันนั้นนะ
ที่ร้านอาหาร
เออนั่นแหละร้านอาหารหลวงลุงเมฆท่านสุวิทย์ เป็นเจ้าภาพบอกว่าลอง ฉันเช้าแบบแปลกๆดูพวกเรา
อาหารยุโรป
อาหารยุโรปดู พอฉันเข้าไปมื้อนึงคิดถึงบ้านเลย จะรอดไหมเนาะถ้าไปอยู่ยุโรปเนี่ยมันคงไม่รอดนะ ฉันเช้ามื้อเดียวเนี่ยออกอาการเลย เสร็จก็เลยพากันเดินทางไป เรื่อยๆทางก็โอ้โหสุดยอด แล้วก็พอมาเส้นทางใหม่ก็คือทางที่เขาทำใหม่ตรงทางไป แขวงชัยยะก็พอได้อยู่เนาะใช่ไหมหลวงเมฆ เสร็จแล้วก็ เลี้ยวออกไปทางเมืองกาสีนั่นน่ะ เส้นทางใหม่ของ หลวงพ่อบางมันมีสองเส้นทาง หลวงพ่อบางไปสู่ เวียงจันทร์ ทีนี้ก็เลยไปภูเก้าหลักก็เลยไปฉันเพล เพราะถนนถูกปิดถนนมันพังตรงนั้น กำลังเกลียดทำถนนอยู่ ถูกปิดรถเต็มไปหมดเลยทีนี้พอ สักพักเนี่ยรถไปได้แล้วรถก็หายแฟบหมดเหมือนกันเราก็ได้ฉันเพล ฉันเพลที่ร้านอาหารที่นั่น เสร็จก็เดินทางต่อไปเมืองกาสีแล้วทีนี้มา เป็นเมืองวังเวียงทีนี้ว่าเอ๊ะเราจะไปยังไงโยมวิชาถามโยมวิชาจะไปวังเวียงหรือก็ หรือจะไปเวียงจันทร์เลยเพราะเวียงจันทร์อาจจะถึงไป โยมวิชาบอกว่า วัวน้อยมันขวางทางอยู่อาจารย์อย่างเงี้ยรหัส วัวมันไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ย มันคงอยากให้นอนวังเวียงอะมั้ง <laughs> ก็เลยแวะเข้าไปถ้ำหนึ่งที่ไปแผ่เมตตา ไปหาที่นอนนั่นแหละ ไปพัก แผ่เมตตาเสร็จก็ออกมา ก็เลยเลยมาเรื่อยๆก็เลยไปพักในริมน้ำ น้ำอะไรเอามีใครรู้จักไหมแม่น้ำเมื่อคืน
แม่น้ำซอง
แม่น้ำซองเหรอ
ครับ
ใครตอบล่ะหลวงพี่พงษ์เหรอ
ครับ
โอ้โหใช้ได้นะเนี่ย
ซองริเวอร์
ซองริเวอร์แล้วก็เลย เช้ามาโลตีห้าแล้วพวกเราเพราะว่าดูแล้วมัน ถ้าไม่ตีห้าเนี่ยมันจะไม่ทันการแล้ว นี่เกี่ยวกี่โมงเนี่ยเจ็ดโมงสิบเก้าใช่ไหมตอนนี้ถึงเวียงจันทร์แล้วนะเนี่ย ก็เลยออกมาแผ่เมตตามาเรื่อยๆก็ริ้วริ้วริ้วมารถมันวิ่งเร็ว ร้อยยี่สิบกว่ากิโลเนี่ยโดยประมาณเนี่ยมาถึงเวียงจันทร์เนี่ยมาถึงแล้วตอนเนี้ยออกมาตีห้าใช่ไหม แล้วก็ออกมาพักซื้อของฝากหน่อยนึง ของฝากจาก แม่น้ำเงิม พวกปลาส้ม ฝากญาติโยมที่สุรินทร์ ทีนี้ก็วิ่งมาถึงเวียงจันทร์แล้วเนี่ยออกจากทางด่วนมาโดนเขากักไว้เมื่อกี้ไม่มีเงินกีบเงินกีบหมดแล้ว ก็เลยจ่ายเงินกีบไปแสนห้า แล้วก็จ่ายเงินบาทไปสองร้อย เงินบาทสองร้อยเนี่ยมันเท่าไหร่ แสนสามเนาะ โดยประมาณ อันหนึ่งมันหกแสนกว่า หกแสนหรือหกหมื่นหกหมื่นกว่า ก็แสนสามแสนสามบวกกับแสนห้าเป็นอะไรสองแสนแปด โอ้เราจ่ายเกินไปแปดหมื่นแล้วเนี่ย <laughs> จะตัว ไม่เป็นไรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันนั่นนะ บางทีเราถามว่าไอ้สองร้อย ที่จริงสองร้อยมันต้อง ต้องคืนมาแปดหมื่นนะตรงนี้นะ ต่อไปก็เดินทางสู่เวียงจันทร์ เดินทางสู่เวียงจันทร์เพื่อออก ด่านไทยลาว สะพานมิตรภาพหนึ่ง เมืองจันทร์เวียงจันทร์สงบเงียบ เหตุผลที่ต้องเดินทางเข้ามาในลาวก็เพราะว่ามันมีรหัสงานที่ต้องมาแผ่ เจ้าน้อยบอก องค์เขาเรียกว่าองค์ องค์เดินทางที่จะไปแผ่เมตตาสงสัยไปอยู่ที่พ่อแล้วว่าหนูทำงานหนักมาก ก็เลยเอาองค์มาใส่กายหยาบเนี่ยพาคณะมา หนูก็คิดว่าจะต้องไปเมืองสิงห์ไป หลวงน้ำทาบ่อเตนอะไรพ่อก็เลยไปแทนหนูแล้ว องค์แทน กายหยาบมาแทนกัน แล้วหนูว่าจะไปหลวงพระบางไปหานารัศมีไป หลวงพระบางไปทำพิธีตรงหลวงพระบางพ่อก็ไปแทนหนูแล้วเออก็เลยหนูสบายไปไป ทีนี้ก็มาเวียงจันทร์เออรู้แล้วมันจะไปไหนพระธาตุหลวงอะไรไม่ใช่ เราจะวิ่งเลยไม่ได้หรอกเราต้องเข้าไปตามรอบมัน หากินข้าวก่อน มองดูช่วยกันนิดที่กินข้าว พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ ตอนนี้ก็ใช้ จี พี เอส ในนำร่องสบายมากทุกวันนี้ พระธาตุหลวง อีกสิบห้าหลัก พระธาตุหลวงเปิดแปดโมงเช้า อาจะรู้แล้วมันวิ่งเลยไหมเนี่ย หรือมันไปทางไหนนะ อืม อ่ะเขาบอกเลี้ยวซ้ายห้าร้อยเมตรงั้นก็เลี้ยวปตทนั่นก่อนเลยกัน ดีไหม เลี้ยวสี่ร้อยเมตรเป็นปตทนี่กัน พักก่อนเอาละนะวันนี้ไม่ต้องคุยอะไรกันมากแล้ว แค่ให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ดีแล้ว <laughs> ไม่หายไปไหนไม่รู้ <laughs> เอาไม่อยู่นี่